โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นตะลุยโจทย์ NL2 นะ Day ที่ 71 นะครับผมก็เหมือนเดิม น้องคนไหนเวลาน้อยหรือรีบเนี่ยก็ไปในช่วงนาทีสุดท้ายเพื่อฟังสรุป นะครับ แล้วก็ฟังเฉลยได้เลยนะครับโอเคไหมแต่ว่าถ้าใครมีเวลาเนี่ยอยากให้ลอง pause วิดีโอนะลองทำเองก่อนนะครับ แล้วก็ฟังเฉลยไปพร้อมกันนะครับ โอเค ไปกันเลยนะ ชาย 52 ปีนะครับ ปวดไหล่ซ้าย ตอนยกของอ่ะก็จะมีอาการปวดมากขึ้นนะครับ เวลางอแขนจะต้านแรงได้เต็มที่ เนี่ยตรวจร่างกายเนี่ยมี tender ที่ greater tuberosity นะครับ แล้วก็ Yergason test positive ถามว่า diagnosis อะไรนะครับ ก็มี frozen shoulder rotator cuff tear หรือเปล่านะครับ หรือว่า long head ของ bicep rupture bicipital tendinitis หรือ calcific tendinitis นะครับ จริงๆ ข้อนี้เห็นเรา Yergason test ใช่ไหมครับ ก็ ถ้าใครจำได้ก็จะรู้แล้วว่าน่าจะตอบเป็น bicep tendinitis นะครับ แต่เราไปดูความรู้กันนะ bicep tendinitis เนี่ย จริงๆเนี่ยมันก็อยู่ในกลุ่มที่ เหมือนเป็น overuse syndrome นะ คนไข้ที่มี overhead activity เยอะๆเนี่ย มันก็มักจะมี อาการเหล่านี้ขึ้นมาได้นะ bicep tendinitis เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ จริงๆก็ associate กับ condition อื่นนะ เช่น impingement syndrome นะ rotator cuff tendinitis rotator cuff tear นะครับ มันมักจะมาร่วมกับอื่นแหละนะครับ เพราะว่า mechanism มันเหมือนกันนะ ก็คือ overhead activity และ ทำให้บริเวณ long head tendon เนี่ยมันเกิดการเสียดสีนะ แล้วก็เกิด injury inflame ขึ้นมานะครับ นะดังนั้นมันก็จะเป็น associate กับพวก subacromial impingement syndrome ที่พี่บอกไปนะ หรือ rotator cuff tendinitis ซึ่งม็อกส่วนใหญ่มันก็จะเป็นที่ supraspinatus อยู่แล้วนะครับ เห็นไหม ดังนั้นการตรวจร่างกายเนี่ยนะครับคือคนไข้เนี่ย มักจะมาด้วยเรื่องของ anterior shoulder pain นะครับ นะ แล้วก็อาการจะแย่ลงตอนที่ยกของ นะครับ และตรวจร่างกายก็จะ มี bicipital groove เนี่ย tenderness นะครับ เพราะว่าไอตัว long head ของ bicep tendon เนี่ย มันจะวางอยู่ตรง bicipital groove พอดีนะ ไอตรงนี้คือ greater trochanter เอ้ย greater tuberosity ใช่ไหมครับ อันนี้เป็น lesser tuberosity นะ ตรงกลางก็คือเป็น bicipital groove นะครับ ที่ตำแหน่ง ของ long head ของ bicep tendon เนี่ยวางอยู่พอดีนะครับ ดังนั้นก็จะปวดตรงนี้มากนะครับ และมี special test ที่เราควรรู้นะครับ นะที่พี่เน้นนะครับคือ2 test นี้นะครับ speed test กับ Yergason test นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามันเป็น speed test เนี่ย นะครับ ก็ จะให้คนไข้เนี่ยนะครับ แบมือนะ supinate นะครับ แล้วก็ extend ตัว arm นะครับ extend arm แล้วก็ให้ flex shoulder นะครับ flex shoulder ต้านแรงกับหมอนะครับ flex shoulder ต้านแรงกับหมอ คนไข้ก็จะปวดบริเวณ bicipital groove นะครับ เรียกว่า positive นะครับ เรียกคือ speed test ส่วน Yergason test นะครับ คือภาพนี้นะครับ ภาพนี้ ก็คือให้คนไข้เนี่ย เอาแขนชิดลำตัวนะ แล้วงอศอกตั้งฉาก 90 องศานะครับ เราก็ fix ไหล่คนไข้ไว้มือหนึ่ง อีกมือหนึ่งก็จับมือคนไข้ นะครับ ให้คนไข้เนี่ยอยู่ในท่า pronate และคนไข้พยายามที่จะ supinate มือหรือหงายมือ และต้านแรงกับเราให้ได้นะครับ ซึ่งคนไข้ก็จะปวดมากบริเวณที่ bicipital groove เหมือนกันนะ อย่างเงี้ยเรียกว่า positive เห็นไหมครับ โอเค ซึ่งทั้งสอง test นี้ก็จะบอกว่าคนไข้น่าจะเป็น bicep tendinitis นั่นเองนะครับ โอเค การทรีทเมนต์เนี่ยก็จริงๆก็คล้ายๆกับ โรคอื่นๆนะของทาง ortho ก็จะ พักนะครับ หรือว่าก็ปรับเปลี่ยน พฤติกรรมนะ overhead activity ก็ต้องลดลงละนะครับยาแก้ปวด NSAID ต่างๆ ไม่ดีขึ้นอาจจะพิจารณาเรื่องของ steroid injection นะครับ และถ้า fail conservative ก็ค่อยพิจารณาเรื่อง surgery นะครับ โอเค นั้นคนนี้นะครับ ยกของและปวดก็เนี่ยปวดไหล่ซ้ายยกของและปวดก็ เป็นหน้าที่ของ bicep ใช่ไหมครับ ก็ชัดเจนนะ และ tender ที่ greater tuberosity นั้นก็อาจจะใกล้เคียงตรง bicipital groove บางทีโจทย์เขาอาจจะไม่ได้ให้ เขาว่า bicipital groove ตรงๆอาจจะเป็น tender ที่ใกล้เคียงกับ bicipital groove เนี่ย นะอันนี้ก็นับนะครับ แต่ special test เนี่ยช่วยเราเลยนะ Yergason test ที่บอกไปเมื่อกี้ ดังนั้นข้อนี้ก็น่าจะตอบข้อ D นะ bicipital tendinitis หรือว่า bicep tendinitis นั่นเองนะครับ frozen shoulder ไม่น่าใช่ เพราะว่า frozen shoulder เนี่ย จะต้อง limit จะต้องให้ประวัติเรื่อง limit ROM เนี่ย นะครับ all direction นะครับผม นะ partial tear ของ rotator cuff กับ calcific tendinitis คนไข้ก็ต้องมันจะต้องมีประวัติเรื่องของเป็น impingement syndrome มาก่อนนะครับ ประวัติของ subacromial impingement syndrome มาก่อนนะ ต้องให้ประวัติตรงนี้มา โอเคไหม นะครับ แล้วก็ rupture long head ของ bicep เนี่ย จะต้องมีเรื่องของ pop eye sign เข้ามานะครับ ก็คือ เวลาที่ tendon มัน rupture แล้วนะครับ มันก็จะ ไอตัวของ bicep muscle มันก็จะ มาปูดอยู่ตรงกลางแขนเหมือนแขนของ pop eye นะต้องเป็นตรงต้องมีคงต้องให้สายเรื่องตรงนั้นมานะครับ ข้อนี้ก็เลยเข้าได้กับ bicep tendinitis มากที่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็น้องๆคนไหนเนี่ยถ้าเกิดมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับในตะลุยโจทย์ NL2 Day ที่ 71 นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ